แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราคงยังอยู่ที่เยียวยาจากประกันสังคมนะคะ คลิปนี้เราจะมาสรุปวันโอนเงินเยียวยาจากประกันสังคมมาตรา 40 จำนวน 5,000 บาทนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะหลังจากที่วันนี้ 4 สิงหาคมเป็นวันแรกสำหรับการโอนเงินเยียวยาจากประกันสังคมมาตรา 33 นะคะลำดับต่อไปก็จะเป็นของมาตรา 39 แล้วก็ 40 นะคะ ฉะนั้นคลิปนี้มาสรุปวันโอนเงินเยียวยามาตรา 40 กันนะคะ มีผู้สมัครเป็นผู้ประกันตนในมาตรา 40 จำนวน 3.1 ล้านคน ไปดูตารางการโอนเงินของเงินเยียวยามาตรา 40 นะคะเริ่มกันที่ 24 สิงหาคมโอนให้ 1 ล้านคน 25 สิงหาคมโอนให้อีก 1 ล้านคน 26 สิงหาคมโอนให้อีก 1 ล้านคน และ 27 สิงหาคมโอนให้ในส่วนคนที่ตกค้างนะคะ สำหรับข้อมูลผู้ประกันตนมาตรา 40 นะคะ 1 มีผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมมาตรา 40 จำนวน 3.1 ล้านคน2 ยังไม่ชำระเงินสมทบประมาณ 8-9 แสนคนนะคะ เพราะฉะนั้นในรายที่ยังไม่ได้ส่งเงินสมทบประกันสังคมยืดขยายวันส่งเงินสมทบไปจนถึงวันที่ 10 สิงหาคมนะคะ ใครยังไม่ส่งเงินสมทบให้รีบไปส่งนะคะ คุณสมบัติผู้ได้รับเงินเยียวยามาตรา 40 นะคะ แน่นอนที่สุดเป็นคนไทยอายุ 15-65 ปีเป็นผู้สมัครประกันตนมาตรา 40 ก่อน 31 กรกฎาคม 64 มีอาชีพอิสระ ไม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ไม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ไม่เป็นข้าราชการหรือพนักงานรัฐวิสาหกิจ ผู้ถือบัตรประจำตัวซึ่งไม่มีสัญชาติไทยที่ขึ้นต้นด้วยเลข 0 เลข 6 เลข 7 ยกเว้นขึ้นต้นด้วย 00 นะคะ หมายเหตุนะคะ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนสามารถสมัครมาตรา 40 ได้นะคะ ทีนี้เราก็จะมาย้ำเตือนจังหวัดพื้นที่สีแดงเข้มตามประกาศจะมีการปรับจังหวัดพื้นที่สีแดงเข้ม จากเดิม 13 จังหวัดเป็น 29 จังหวัดตามรายละเอียดนะคะ 13 จังหวัดในพื้นที่สีแดงเข้มเดิมนะคะ มีกรุงเทพ นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรปราการ ฉะเชิงเทรา ชลบุรี อยุธยา นราธิวาส ปัตตานี ยะลา และสงขลา เพิ่มมาใหม่นะคะ เป็น 16 จังหวัดพื้นที่สีแดงเข้มเพิ่มเติม ก็จะมีกาญจนบุรี ตาก นครราชสีมา นราธิวาส ประจวบคีรีขันธ์ ปราจีนบุรี เพชรบุรี เพชรบูรณ์ ระยอง ราชบุรี ลพบุรี สิงห์บุรี สมุทรสงคราม สระบุรี สุพรรณบุรี และอ่างทองนะคะ มาตรา 40 กับทางเลือกให้ผู้ประกันตนสามารถเลือกได้ 3 ทางนะคะ ทางเลือกที่ 1 จ่าย 70 บาทต่อเดือน ทางเลือกที่ 2 จ่าย 100 บาทต่อเดือน และทางเลือกที่ 3 จ่าย 300 บาทต่อเดือนนะคะ อัปเดตล่าสุดนะคะ 4 สิงหาคมสรุปวันโอนเงินเยียวยามาตรา 40 จากประกันสังคมเพื่อรับเงินเยียวยา 5,000 บาทนะคะ